คืนนั้น ผมต้องอยู่ทำงานที่ห้องแลบจนดึกดื่น กว่าจะเก็บของเสร็จก็เกือบเที่ยงคืนแล้ว บรรยากาศในอาคารมันวังเวงผิดปกติ ไฟทางเดินก็กระพริบพริบเหมือนจะดับแหลไม่ดับแหล ผมรีบเดินออกมาอย่างเร็ว พอเดินมาถึงหน้าห้องเรียนห้องหนึ่ง ผมก็ได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ เหมือนมีคนกำลังคุยกัน ผมหยุดฟัง เสียงนั้นชัดเจนขึ้น ช่วยด้วย ช่วยด้วย ผมขนลุกซู่ รีบก้าวเท้าหนี แต่เสียงนั้นกลับดังตามมาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ ผมตัดสินใจหันกลับไปมอง สิ่งที่เห็นคือร่างเงาเลือนราง ยืนอยู่หน้ากระดานดำกำลังเขียนอะไรบางอย่างด้วยชอล์กผมพยายามเพ่งมอง ตัวอักษรนั้นค่อยๆปรากฏชัดขึ้น อย่ากลับมา ผมไม่รอช้าวิ่งสุดชีวิตออกมาจากอาคารเรียนนั้น ตั้งแต่วันนั้นผมไม่เคยกลับไปทำงานดึกอีกเลย และทุกครั้งที่เดินผ่านอาคารนั้น ผมยังคงได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบา อย่ากลับมา